สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยกะ มาตามต่อตัวเลขของปู่เดือนเนาะค่ะ งวดที่แล้วเลขของปู่เดือนเฮากับหลุดเนาะค่ะมื้อนี้เฮากับมาเบิงมาตามกันต่องวดวันที่16เดือนธันวาคม2564นี่ ทาง ปู่เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมา ให้ พี่น้อง FC เฮาได้เบิงเฮาก็มาไปเบิงไปชมนำกันเนาะค่ะ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
เป็นจังไดน้อปู่ฝันดีไปน้อครับ
แต่ว่านี่งวดนี้เนาะ ตั้งฝันกับฝันยุ่นละมาฮอดแล้ว ฝันว่าเข้าเจ้าเอาของใส่บาตรให้พะนะ เอาเรียกมาขึ้นแรกนี่เท่านี้
เอาก็ดีตัวละฝันว่าได้รับบิณฑบาตนี่
อันนี้บอกด้วยความซื่อสัตย์แหละเพิ่นว่าเพิ่นเอาแนวมาใส่บาตรให้ว่าซั่นว่า เรียกเอา เรียกมันจะถือว่าถือหรือว่าว่าสิ
โอ้ปู่ไปเบิ่งตัวเลขมาแล้วแมันบ่ครับ
เบิ่งแล้ว แต่ว่าเรียกไปเอาก้อนหมู่เพิ่นได้ตอน เอาเรียบร้อยแล้วมื้อเจ้ายังค่อยไปดอกค่อยมานอนเล่นอยู่หม้องค่อยนอนเบิ่งมื้อเจ้าอยู่ผู้เอานี่
บ่
เพราะว่าซุ่ม YouTube เพิ่นสิเดี๋ยวบ่เห็นดอกที่เพิ่นแหละคิดว่าบ่เห็นดอกว่า
บ่เห็น
ไปเอาก็ได้เรียกตัวเก่าไหม
โอ้ได้เลขตัวเก่าติ
แต่ไปเอา751นี่
751ติเลขแปลมา
751แล้วก็ไม่เห็นช่วงนี้คงสิเป็นเลขลางเด้อเขียนไว้เนี่ย43เห็นชัดๆเลย
43เขียนไว้ล่างแต่ว่า751เห็นก่อนว่าซั่น
เห็นก่อน43แล้วก็ บาดนี้เลขช่วงเข้าไปรุ่นอีกไม่เห็น53โอ้เห็นเสียงเดียวปึ๊ด เห็นงามคักเลย
โอ้
ว่าหลายนี่เลข
ฮะ เอาจดไว้จดไว้ปู่เดือน
4353เนี่ย บาดนี้เข้าไปแล้ว คันเฮาซื้อกันไว้ก็ต้องกันแน่นี่ เลขเนาะทำนี่มันค่อยว่าบ่หลาย มันก็คันนี้
สามตัวมันตัวใดก็ปู่
สามตัวนี้751
751ว่าซั่นโอ้อันนี้ที่ปู่ไปเห็นมันบ่ครับ
เห็นชัดๆเลย แต่ว่าเลขสามตัวซื้อไว้อีกในเลขตัวนึงคือ725
725ที่อีกตัวหนึ่งติ
725 สำคัญเด้อนี่เลข สำคัญ
725นี่เป็นตัวร่องเนาะ
บอกไปนี่มันมีมากสิก็จะบอกไปโลดเพิ่นนี่ซื้อไงเพิ่นซื้อเลยไปก็ได้679
ครับ 679นี่สามจักชุดปูเลขสามตัว
นี่ เลขซุ่มหนึ่งก็เลขที่พุ่นละไปเห็นไปได้มากเลยนี่386
386ตีแต่ว่าหลายตัวเดี๋ยว รอเขียนกันปู เขียนไปทีละตัว
386 725
วันนี้หลายตัวตัวนี้เลข
หลายตัวนี่มันก็หลายหรอกทำนี่ซื้อเลย
เอาตัวแรกก่อน เลขสามตัวจับคู่สามตัว
เลขสามตัวนี้751เลย
751 อันนี้ตัวแรกไปเอาที่แรกเห็น
7
ตัวแรกที่คอยเอาเลยนี่
แม่นบ่ปู
5 1
751ที่ปูเราไปเห็น
ที่ส่วนคอยเอาแท้ๆนี่จังซี่
ครับ
ที่ปูเห็น
751แล้วมีหยังในปู
แต่ตองหวัดเนาะค่ะ
ไปปรุง
751แล้วมีหยังซุปตัวร่อง
ตัวร่องลงมานี่มิ่นที่เป็นเลขล่างเพิ่นให้เท่านี้ดิ ให้แบบว่า43 43เล็กน้อยไปก็เห็นก็รุ่นว่าคือกัน
จะเห็นเป็น
4
โอ้เลข
43 ติ
3
43งามแท้ว่าซั่นบาดนี้โซนนึงเข้ามาโอ้43มาแล้วโอ้พี่นี่53บางสินี่ตัวนั่งนะ
4 3 5 3เนาะค่ะ
เด่นนักตัวนี้ นี่
43 53
43 53 นี่เลขข้องมาแล้วก็
โอ เลข
725นี่เท่านั้นแหละไปเอาที่ก็ได้เอา725นี่
751กับ 725
725
ตัวสำคัญไปเอาเท่านั้นละ
ติ ตอนนี้แหละเนาะ
เอาเท่านี้เอาเท่านี้
ครับ
คือว่า725นี่คิดว่า ห่วย ว่าเขาอยู่ว่าเขาเจ้ามาตัดเสียวแล้วไป
ให้พี่น้องคุณไปตัดแล้วแต่ว่าเฮาก็ให้ไปนี่ละ
แต่ว่า7353นี่ชัดเจน ไปเห็นนี่คือว่าซุ่มไปน้ำกันนี่ว่าให้โอ้ยเรียกอีหยังคืองามแต่ยางไงวะ
7353ก็มีติปู
53นี่เรียกเอาได้มาจากพุ่นนี่53 43นี่ ได้มาในมือนั่นล่ะ
53 43
43 53
ครับเอาตัวแข็งๆนี่ละ
มีแต่เลขพุ่มทั้งนั้น มันเลขปืนไปเมื่อนั้นไปโปงบาความเด้อ
โอ้ปูไปปงบาให้พร้อมติ
ไปโปงบาก็ว่า
นี่หยังขึ้นได้
คันถ้าลูกพระถือกันกะ สีมาโปงเอาไว้เก้าอย่างนี่ไปโปงเล่าคนก็ให้งาม
อ๋อที่ปูเอาติ
เหตุนี้นั่นต่อไปนี้สีเอาสีได้ไหมสีเอาฟัง คันถ้าขออยู่นี่เพิ่นก็ดัง เสี่ยวรุ่นสิขออยู่กับนี่
เอาอยู่ภูมินี่เลยเนาะปูเนาะ
แล้ว เพิ่นอยากได้แนวนี้แนวความอยากได้ซอยกันเฮากันได้คันถือบ่แพงจักเม็ด
เอาตัวใดปู จ้า
คันถือนี่อยากได้ศาลพระภูมิชุ่มน้อยๆนะแบบพันสองพันนี่
โอ้
ตามนี่คิดว่าบ่มีภาษาเด้อว่าซั่นดอก
ย บ่มีปัญหา
จ้า ขอให้ถือกเนาะปู
ก็ถืออันนี้5885ก็มีผู้ถือเขาเจ้าก็มาซอยเขาก็บ่เอาใส่ดอกคอยไปซื้อไม้ซื้อหยังก็บ่ค่อยใส่เบิดพันกว่าบาทกับ
<laughs>
จ้า
ซื้อแนวไปตอนจานเหลี่ยมนำเพิ่นอยากแห้งเลยซื้อตอน
ครับ
จ้า
2 600ไปย่ำไหนก็ซื้อแต่แนวเพิ่นมักนะไปตอน
จ้า
องค์บาตั้งหาก ที่เอานี่ล่ะเด้อเที่ยวรุ่น
งวดหน้าเนาะแต่ว่างวดนี้บ่ทันงวดนี้เอาอยู่ภูมิพุ่นก่อนเนาะปูเนาะ
งวดนะ งวดนี้ว่า เอาแต่725 751เท่านี้พ่อ4353เท่านี้พ่อ
ครับครับนี่แหละเอาตัวมันเน้นๆเลย
ตัวนี้พ่อ ปูเน้นตัวใดตุ๊กปูมากตัวใดค่ะงวด
ห้วยมักว่าพื้นเลขอยู่นี่มักคักหลายกับคันเลขสองตัวคือ4353แหละ
4353
725นี่มักคักคือกันนั่นนี่
โอ้725ก็มาคักอยู่ติ
เอ้ยมักตัว เลขพุ่มไม่หรอกมักตัว โดยตัวนึงก็ต้องตัวนึงแหละ
72
ต้องมาแน่ๆที่ปู
ได้หลายไปไหนนี่8 5เมตรได้จังหวะถ้ากันได้มาเงิน
<laughs> โอ้ย
ได้อยู่ปู
ผู้ใดก็มี แต่ส่วนมากสิบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเลขบน
คนสิบ่ได้เรียกว่าหั่น พระเจ้าได้น้ำนี่ที่3-4คนนี่แต่ว่าได้ก็มันไข่อยู่ดีล่ะ
ครับ
ไข่ก็ไปเฮ็ดงานในพลเมือง20,000
<laughs>
ข่อยก็บ่ตัวเพราะข่อยก็ได้คือกันนี่
โอ้ปูก็ซื้ออยู่บ่ครับลงทุนหน่อยนึง
เราลงทุนกับผู้โยมแล้วไปซื้อให้
โอ้โยมซื้อให้
เอาก็หาเอาน้ำแนวไว้แล้วซั่นนะ
ครับ
ได้50,000อยู่นี่ล่ะ
ว้า
โอ้
โอ้โยมเพิ่นไปซื้อให้ได้หาหมื่นพุ่นเด้อปูก็ได้
ได้ 50,000อยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็ทราบว่าโอ้ยปูมันถือนี่ก็ข่อยก็บ่ว่าข่อยถือข่อยก็ย่ำไปมาคือว่าปูได้หลายแต่ปูเดียวปูแซงวัดป่าคือว่าข้าวลือว่าเขาเอาเจ้ารู้มันไปละปูว่าซั่นเฮ้ยมึงจักนี่แล้วเป็นสายมาถือหลายเด้ว่าซั่น ปูแซงว่าเนาะ ถืออยู่ว่าซั่นถือหลายปานใดเฮาดีๆอยู่ว่าซั่นเพิ่น ไปบิณฑบาต ว่าถือที่50,000เดี๋ยวผมสิไปหาได้ได้มือกันซั่น
โอ้ปูครับโยมไปลงทุนให้อยู่ว่าซั่นครับพี่น้อง FC
เพิ่นไปซื้อเพิ่
โยมไปลงทุนให้ปูปูก็เลยได้ว่าซั่น
นไปซื้อให้ ปู
เอ้า58นี่จังไดปูคือได้58
มันเป็นจังซี่เรียกตุ่มคัน7 5 1 7 5อันว่า
ครับ
มันตัวเข้ามันว่าก็เลยว่ามาเลข5 7 7 5มันบ่นั่นก็ต้องยับขึ้น5 8 ไปหาครับ
โอ้ความหมายนะ
โอ้ปูยักษ์ขึ้น
<laughs> ยับขึ้น
วันนี้ก็เลยมาหันต่อว่าเลขนี่คันชื่อ3ตัวเจ้าสูตรใดเนาะ เลขมันมีหลัก2ก็ต้องเอา2 5 8ถือทั้ง3ตัวไป
โอ้ถึงสามตัวตัวนี้ปู
3 ตัวถือ
บู
20,000 กว่านะ
ย
ครับ ก็รวมแล้วก็ได้ประมาณ50,000นี่ติปู
50,000นี่ แต่ว่าก็เลข72นี่เขาก็ต้องซื้อไว้น้ำแน่เพื่อเขามาเอาแต่ว่ามักใช่ที่
72ก็ซื้อไว้นำในติปู
72 52กันไว้เนี่ย
72 52
ร่วมมากก็ได้เขียนนี่เห็นไปเรื่อย
ครับครับ
เลขขึ้น ตัวสำคัญนี่
คิดว่ามาเหมือนบ่ปูงวดนี้
เขียนบ่
คิดว่ามาอยู่ คิดว่าสิได้
7 72 75เป็นไปได้ว่าปู
เพิ่นก็ตัดซื้อ
ได้
ให้เพิ่นตัดซื้อเนาะ
ตัดเอาตัวพากันไปตัดเสื้ออู้
แม่นก็ต้องไปตัดเอาเด้อพี่น้อง FC
ข่อยก็ว่าอยากเศร้าหัวข้อแมนข่อยก็ว่าอยากเศร้าปล่อยเลขวันเพิ่นบ่ให้เศร้า
ไม่สิไปเศร้าหยังคันเพิ่น
เจ้าเฮ็ดหยัง
เฮามาเฮ็ดมาสร้างเนาะปูเนาะ
เพิ่นก็ว่าให้เศร้าข่อยก็
เฮาก็บ่ได้ว่าเฮาจะกันเป็นผู้พิเศษเนาะเฮาก็ว่า
กันหานบ่ถือคนที่คนที่ว่าสร้างตีล้อข่อยวางที่ฮะ เศร้าเป็นหยังเดียวนี้ ถือว่าถือก็ได้สันนี่ตัวเขาเนาะไปมื้อเช้าว่างนายปูท่านบอกไปบ่ว่าให้บอกว่าจะคน
ครับ <laughs> ว่า
ไปคิดว่าพวกเราสิมา
ครับ
แต่ข่อยนี่ก็ มีความจริงใจกับพระเจ้าบ่ดอกเพราะว่าเฮาคนบ้านเดียวกัน
ครับ ครับสาธุสาธุ
ไปอยู่ไสนี่บ้านนี้พ่อใหญ่นี่อย่าถิ่มกันคนเฮาแม่นบ่ล่ะ
ครับแมน
เลียดเนี่ยเสียไขเฮามันมาแต่ พุ่นแล้ว
ครับ
อยู่ไสบ่ลืมกันดอกเฮฮาก็มาแล้วตัว
ครับไม่ห้าก็
เฮฮาบ่ได้บอกเพิ่นตัวนี้นี่ ย้อนได้บอกเพิ่นที่มันบอกแล้วข้อยก็ลืม
บอกตัว
ข้อยบอกแต่เดียวเลย 751
อ๋อบอก 751อ่ะติ
751ได้บอกเพิ่นอยู่
725บ่ได้บอกกันบ่
725เพิ่นลืมข้าวไปตัวข้าวเว้ากันแต่ว่าคันเพิ่นมาก็สิบอกเพิ่นอยู่ดอก
อืม ครับบ่เป็นหยังอาจสิมาตามโค้งสุดท้ายอยู่หาปู่ฝันดีเนาะ
มันก็ลืมแต่ว่าฝันนี่กันคือความฝันนี่มีคนมาทักท้วงอะไรล่ะ พระเจ้ามาบวชบาสีไป คนแก่บ่เคยว่าผมเกิดมาบ่เคย ฝันเกี่ยวปูแล้วก็เคยเว้ากันเรื่องๆครับ แต่เดี๋ยวตื่นไม่ของพันพูดเลขปูนี่ถือแล้วเด้อพะนะว่า เจ้าคือว่าเขาดีใจแท้ว่าเจ้าฝันมาจังโอ้ย
อ๋อ
ใจผมเมาเถอะเว้ยว่าซั่น
อืม
มีคนมาบอกผมแกว่า ชุ่มใครเลยว่าเลขปูนี่ถือแล้วเด้อเพิ่นมาบอกครับตื่นขึ้นมายังเว่าย่ำเลยแกไหม
อืม อ๋อ
เลขปูถือแล้วถือครับ คอยจนห้วยเจ้าก็จะเว่าคอยดีใจเลยแม่ว่าซั่นเนาะ
<laughs>
คอยก็สว่างมาเห็นนี่นะมันมีห่าง มันมีก็สร้างกับปูว่าซั่น
อืม
ปูนี่ถือแล้วเลขปูแน่นอนมัน เดี๋ยวผมจะเข้ามาหาเนี่ยใกล้มือเลขที่ออกกัน
ครับ
มันเช้าว่ามาเขามาหนีมาเห็นไฟเนี่ย
อืม
เท่ากัน
ถือก็โอ้ยสาธุเด้อให้ถูกเด้อพี่น้อง FC เพิ่นก็สิได้ มารวมทำบุญนำปู่เนาะ
เพิ่นก็ดีอยู่ดอกคือว่ากันเขาให้เพิ่นถือเนาะเพิ่นว่าก็ถือ58ผู้ละ
แม่น
20,000 30,000ก็ทั้งบ้านนั้นหงถือหลายเจ้าว่าซื้อเบิดเป็นพันนี่
อืมครับ
เพิ่นมาหาพอดีเลขออกแล้วก็มาหาเลย
อุ้ยจะมาเป็นพัน
ครับ
มันสิบ่ได้ใครเติมอยู่มันเคยมือหนัก
อืมถือไข่ย้ายไข่อยู่คั่น
เพิ่นก็มาหาว่าทั่วไปหาอย่างนี้เด้อ จังซั่นล่ะ
ปู่มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง
ลองมึง
FC บ่น้อครับ
ฝากก็คือแนวนี้ล่ะก็พากันพิจารณาเอาให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย คือแต่มันถือกสับเอาเรียกกันนะ มันก็สิค่อยเป็นค่อยไปอยู่หันละ แต่ว่าเรียก72ให้พากันซื้อแน่พ่อแม่พี่น้องทั้งไก่ก็ได้
72บอกปู
ล้วน72 75ไปที่ละเขาก็สับเอา
จ้าเขียนแล้วเนาะบ่หลายโตดอกมันหก
ซื้อไว้ มันมีสิทธิ์ยุ่นละ ก็พากันพิจารณาเอา ซุ่มพี่น้องทั้งไก่กับมืออื่นมือเฮือนี่ก็สิตึมมาน่ะดิ
อืมครับ
ซุ่มเขาเจ้าเคยได้
เคยได้ติ
ก็สิให้เพิ่นนี่เอาบ่แพงดอก แต่ว่างวดที่มาเดี๋ยวนี้
5
เดี๋ยวอยู่ภูมิวัดเฮานี่ติ
ลงมาตีเสียวนี้เลยผู้รัฐเพิ่นอยากให้เอา
5
นะเอาละยายนวลมานี่ให้จักหน่อยกัน
นี่ละ
มายืมกันนั่นนะ
มันก็ว่าอยู่พระนี่
ค่ะนี่คือเลขของปู่เดือนเด้อค่ะ พี่น้อง FC มักกะจังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเนาะค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากันเลยค่ะ พี่น้อง FC เฮาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ เอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง FC เฮาโชคดีกันทั่วหน้าเมื่อวันที่ 16 นี้เนาะค่ะ